เรื่องราวของครอบครัวแม่แพรวที่ก่อนหน้านี้มาออกรายการปัญญาปันสุข แล้วปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยทางมูลที่ของ Workpoint ร่วมกับพี่ๆทหารเนี่ยเขาไปสร้างบ้านให้ และแม่แพรวบอกชีวิตนี้ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ท้ายสุดตอนนี้มีแล้วนะคุณผู้ชมครับ
อืม
นี่เป็นภาพที่ ออกอากาศไปเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งเป็นครอบครัวของคุณแม่แพรวทิติรัตน์กับพ่อไบร์ทนะมีลูก2คนครอบครัวนี้คือน้องคิวอายุ6ขวบ และก็มีลูกสาวคือน้องบริ้ง น้องบริ้งเนี่ยน่าสงสารคุณผู้ชมฮะพิการขาและก็แขนงอผิดปกติ หมอบอกว่าเธอเป็นโรคที่1ในล้านคนจะเป็นนะฮะเป็นกระดูกผิดรูปมาตั้งแต่เกิด
โอ้ย
ก่อนหน้านี้ครอบครัวของแม่แพรวเนี่ยทำมาหากินอยู่ที่อุตรดิตถ์แล้วพอเกิดโควิด -19 ปุ๊บก็กลายเป็นคนตกงาน
อืม
ย้ายงานมาจนมาทำงานที่กรุงเทพ สุดท้ายก็มาอยู่ที่สมุทรสาคร ส่วนตัวแม่แพรวเนี่ยคุณผู้ชมครับไม่สามารถทำงานได้เพราะว่าต้องเลี้ยงดูลูกสาวคนเล็กคือน้องบริ้ง และก็อยู่บ้านก็ทำงานสานซองกาแฟทำเป็นกระเป๋าถือเพื่อหารายได้ต่อ และก็นี่เป็นภารกิจที่เขามาทำในรายการ
ค่ะ
ปรากฏว่ารายการ ปัญญาปันสุข ภารกิจนี้เขาทำสำเร็จนะครับทางมูลที่ของ Workpoint ก็มอบอุปกรณ์การทำกระเป๋าไปต่อยอดอาชีพ อาทิเช่นซองเครื่องดื่มจักรเย็บผ้าหูกระเป๋า รวมถึงการสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวของแม่แพรวด้วย
โอ้ย
เมื่อวานนี้นะทางมูลที่ของ Workpoint และก็ทีมข่าวก็ลงไปดูครอบครัวนะยังติดตามอยู่นะครับที่สมุทรสาคร แม่แพรวบอกว่าดีใจมาก ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะมีบ้านเป็นของตัวเอง สิ่งที่เธอได้รับจากรายการทำให้เธอเนี่ยเห็นอนาคตที่ดีขึ้น รวมถึงกำลังใจที่ส่งมาให้ครอบครัวของเธอ ตอนนี้มีแรงในการสู้ชีวิตต่อไปแล้ว
โอ้
ถ้ามีบ้านออเดอร์คือเหมือนสถานที่ก็พร้อมทุกอย่างพร้อม
อืม ค่ะ
แล้วก็แรงใจกำลังใจพร้อมอยู่แล้วค่ะ จะทำให้เต็มที่เลย
อืม อืม
คิดว่าออเดอร์น่าจะเยอะ
ใช่
แม่จะทำทุกใบให้สวยที่สุดและเต็มตั้งใจที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ดีใจค่ะ
ค่ะแม่หนูชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
แม่ชอบ
เออชอบขอบคุณพี่ๆทหารด้วยไหมคะ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ช่วยอุดหนุนคุณกระเป๋าคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นี่น้องบริงค์โอ้น้องสดใสจัง
เออ
น่ารักมากนะพูดจาฉะฉานนะครับ
นะคะ ค่ะ
คือภารกิจในครั้งนี้นอกจากทางมูลที่ของ Workpoint ทางรายการปัญญาปันสุขแล้วสิ่งที่สำคัญและก็ถือว่าถ้าเกิดไม่ได้ภารกิจจากหน่วยงานดังกล่าวเนี่ยถือว่าบ้านก็ไม่สำเร็จลุล่วงนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือทางพันเอกรวีพินิจจันทร์ผู้บังคับกองพันภารกิจผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จากค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีที่ส่งกำลังพลมาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างบ้านจนสำเร็จนะครับ
โอ้ นี่เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณรายการปัญญาปันสุขนะครับ และมูลนิธิเวิร์คพอยท์ที่เชื่อมั่นและให้เกียรติหน่วย นะครับให้ทหารเหล่านี้ปกติเขาทำงานในค่ายทหารวันนี้ได้มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน รายการปัญญาปันสุข กองพันบริการจิตวิทยาก็มีความสุขที่ได้ปันสุขให้กับ น้องแพรว
อืม
ค่ะ ขอบคุณแทนครอบครัวด้วยนะคะ
ดีจัง
ครับ
เป็นรายการที่ดูแล้วชื่นใจจริงๆ ติดตามกันได้ทุกวันนะคะ ปัญญาปันสุข